ข่าวเด็ด 789 ปกรณ์บูนอกสังเวียน ช่างตัดผมนัดเคลียร์ใจนักมวยดังปกรณ์พีเคแสนชัย muaythai gym เพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนปวช สุดท้ายกลับถูกลุมทำร้ายบาดเจ็บคาร้าน ขณะที่ตำรวจสน.บางมดเผยคู่กรณีทั้งสองฝ่าย เขาแจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางผู้เสียหายคือนายทันพิสิทธิ์หรือโอ๊ตแซ่ตั้งได้เล่าว่าผิดใจเรื่องคำพูดคำจากันนิดหน่อย เลยนัดให้ปกรณ์มาเคลียร์กันที่ร้าน เมื่อปกรณ์มาถึงพร้อมเพื่อนอีก2คนปกรณ์ก็ได้ตบหน้าตนและเพื่อนอีก2คนเข้าลุมทำร้ายทันทีทรัพย์สินภายในร้านได้รับความเสียหาย ตอนนั้นตนถูกลุมจึงบันดาลโทสะชักกรรไกรตัดผมไล่แทงเพื่อนนายปกรณ์จนได้รับบาดเจ็บไปเช่นกัน และคู่กรณีทั้งหมดก็วิ่งหนีขึ้นรถกระบะวิโก้ของนายปกรณ์พากันขับเร่งเครื่องออกจากร้านไป ส่วนทางด้านปกรณ์ได้เปิดเผยว่าตนไม่พอใจเรื่องที่นายทันพิสิทธิ์ไปพูดในหมู่เพื่อนฝูงว่าเก่าตนเสียหายเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดทั้งที่ตนไม่มีประวัติไปยุ่งเกี่ยวแต่อย่างใด นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องวัชรพลยังไม่เลิกมวย ขอบคุณพี่หลองที่เตือนสติ ขอบคุณพี่หลองที่เตือนสติและบอกสอน เพราะความเมารู้สึกผิดหวังที่ตนเองไม่มีสติทำให้ผมพูดอะไรที่ไม่ดีออกไป ผมลืมคิดไปว่าเพราะมวยไทยที่ทำให้ผมมีชื่อเสียงทุกวันนี้ และมีลูกพี่เสียแขกที่ดีที่ไม่เคยทอดทิ้งลูกน้อง ผมจะกลับไปสู้อีกครั้งครับปีใหม่ขายน้ำอ้อยสู้โควิด เนื่องจากมวยหยุดทำการเป็นเวลาหลายเดือนจากพิษโควิด -19 ทำให้ปีใหม่เอราวัณอดีตแชมป์วิก7สีได้ผันตัวเองเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อย ปลูกเองคั้นเองขายเอง แฟนมวยในจังหวัดสงขลามาอุดหนุนกันได้ที่ตลาดนัดปากบาง สดใหม่ทุกวันแน่นอน ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดัง และข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน